ความถูกต้องคือสิ่งสำคัญสำหรับการเป็นทนายความ การที่คุณจะเป็นทนายความได้นั้น นอกจากคุณจะต้องมีการศึกษาที่ดี แล้วสิ่งสำคัญสำหรับการเป็นทนายความนั้นก็คือ ความถูกต้อง และการที่คุณรักในความยุติธรรม ทนายความนั้นเป็นที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายให้กับบุคคลต่างๆมากมาย ชี้แนะแนวทางที่ถูกต้อง และเข้าช่วยเหลือ เวลามีคดีความประเภทต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย หรือจะเรียกว่าเป็นตัวแทนของโจทก์หรือจำเลย ซึ่งเอาง่ายๆว่าจะเป็นบุคคลที่มีหน้าที่คอยให้คำปรึกษาเพื่อที่จะดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรม เพื่อให้คดีความนั้นเป็นไปในสิ่งที่ถูกที่ควร และจำเป็นจะต้องรับหน้าที่จัดการดูแลเอกสารของคดีความที่ดูแลด้วย ความถูกต้องมักจะมาพร้อมความรู้ทางด้านกฎหมาย อย่าลืมว่าการเป็นทนายความนั้น คุณจำเป็นจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับกฎหมาย และคุณมักจะมีคุณสมบัติที่ไม่เหมือนกับบุคคลธรรมดา เนื่องจากคุณได้เรียนรู้เกี่ยวกับข้อกฎหมายประเภทต่างๆ เข้ามาให้ความช่วยเหลือกับบุคคลธรรมดา ที่บางครั้งอาจจะเกิดปัญหา ซึ่งจำเป็นจะต้องใช้ทนายความ และแน่นอนว่าทนายความก็มักจะมีความรู้เกี่ยวกับด้านกฎหมายที่มากกว่า และเรียนรู้เกี่ยวกับกฎหมายมาอย่างดี จึงทำให้สามารถจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นของลูกความได้ ทุกวันนี้มีทนายความหลายคนที่ประสบความสำเร็จ เนื่องจากมีความสามารถเป็นอีกหนึ่งหน้าที่และตำแหน่งที่สามารถให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมายกับลูกความ และมีความน่าเชื่อถือ การเป็นทนายความควรที่จะมีความประพฤติดีและซื่อสัตย์สุจริต จะเรียกว่าเป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากสำหรับการเป็นทนายความก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นบุคลิกหรือความซื่อสัตย์สุจริต คือสิ่งที่จำเป็นจะต้องมี การเป็นทนายความนั้น ความน่าเชื่อถือเป็นสิ่งที่สำคัญ ดังนั้นถ้าหากคุณมีประวัติที่มีความเสื่อมเสียและไร้ศีลธรรมนั้น จะทำให้คุณดูแย่ และไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ในการเป็นทนายความได้ การเป็นทนายความ คุณจำเป็นจะต้องรักในความยุติธรรม และให้บริการจนกว่าจะจบคดีด้วยความซื่อสัตย์และซื่อตรงต่อลูกความ อย่าหวังแต่ผลกำไรที่จะได้เพียงอย่างเดียว ควรที่จะดูแลคดีประเภทต่างๆ ด้วยความขาวสะอาด และสำหรับใครที่ต้องการจะเป็นทนายความนั้น จะต้องมีความน่าเชื่อถือ หรือไม่เป็นโรคติดต่อ ไม่เป็นข้าราชการ และมีจิตใจที่ปกติ ไม่ใช่ว่าลูกความจะชนะคดีหรือไม่ชนะก็ตาม ขอแค่เรื่องขึ้นศาลได้คดีละ ห้าหมื่น บาท แค่นี้จบ สิบ คดี ห้าแสน บาท ส่วนเรื่องคดีให้ลูกความหาวิธีต่อสู้เอาเอง ถ้าเป็นแบบนี้คุณคงไม่ใช่ทนายความแล้ว แถวบ้านผมเขาเรียกว่าเหลือบริ้น ขูดเลือดปู ผมไม่ได้พาดพิงใครนะครับ